สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆ มื้อนี้ มาหาเลาะเล่นพี่น้อง มาหาเลาะเบิงตะเว็นขึ้น โอ้งามเลยพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิขึ้น ได้ยินเสียง เสียงนก เสียงไก่ขันนะครับยามมื้อเช้า นี่ครับ มาเลาะแถวทาง บ้านพันนาเฮา อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ เบิ่งทงไฮ่ทงนารอบๆ นี่นะครับ ฝนบ่ตกหลาย มื้อ น้ำก็แห้งครับพี่น้อง น้ำก็แห้งถ้ายามตกก็ตกมากครับครับ จนท่วมเบิด หน้าทางนี้นะพี่น้อง สิเว้าสู่ฟัง ยามตกยามฝนตกมาแห้งนี่น้ำสิท่วมเบิดเลยพี่น้องแถวนี้บ่ได้เข้าเลยครับ เนี่ย เพิ่นสิดำไว้แดกเห็นบ่ ตายเบิดเลยครับนี่ มันได้ก็บ่ได้เท่าที่ควรนะพี่น้อง ผมก็ตื่นแต่ตีสี่บ่ได้พี่น้องมาหาเลาะเล่น มาหาเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เบิ่ง เศร้าไฮ่เศร้านาเฮานี่แหละครับ เบิ่ง น้ำค้าง ขึ้นน้ำมันหยดลงน้ำใบหญ้านะครับ สมัยตะกี้เนาะพี่น้อง ตอนน้อยๆคิดพ้อ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำทุ่งไร่ทุ่งนา เห็นน้ำค้าง หยดลง หญ้าลงหยังจั่งซี้นะครับ มันเฮ็ดให้คิดพ้อ สมัยเก่าๆล่ะพี่น้อง ก็สิจูงงัวจูงควายเลี้ยงแหน่ หาใส่เบ็ดแหน่ครับ สมัยตะกี้วิถีชีวิตเนาะ เห็นน้ำค้างสิก็คิดพ้อ น้ำค้างร่วงหยด รดพรมใบหญ้า มันคล้ายน้ำตา น้ำตาของคนผิดหวัง คอยคอยมานานเสียจัง ยังต้องกลับมาผิดหวัง โทษทั้งหัวใจของคน ทั้งที่มาก่อนว่าวอนกันมัน จนสายสัมพันธ์ สัมพันธ์ของเราผลิผล แล้วพอเพชรทองวิ่งชน ความโลภก็โกลาหล หน้ามนเจ้ามาเปลี่ยนใจ นี่แหละครับพี่น้อง สมัยเก่าๆสิผมก็สิร้องเพลงจั่งซี้ล่ะครับ อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา อยากร้องก็ร้องเด้อพี่น้อง อยากฮ้องอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา นี่ครับ ดอกสโหน ดอกสโหน ดอกสโหนยามเช้าๆครับ ตอนมาตะเว็นมันบ่ทันออกคักครับ มันมันก็เลยบ่ทันบานแรง ผู้ใดสิเคย ผู้ใดอั่นบ่เคยเห็นจั่งซี้ก็สิเป็นจั่งใดน้อครับ สิเข้าใจบ่น้อธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮา แต่ว่าถ้าผู้ใดเคยใช้ชีวิตแบบนี้เนาะครับ หาแบบบ่ได้บ่มีโอกาสได้กลับมาอยู่บ้านอยู่ช่องอีก ก็อาจสิคิดฮอดหรือบ่คิดฮอดก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งแหน่เด้อครับ คอมเมนต์เข้ามาให้รู้นำแหน่ว่าโอ้ข้อยบ่ได้พ้อบรรยากาศจั่งซี้โดนแล้วเด้อว่าจั่งซี้ นี่แหละครับผักบุ้งผักหยังก็เก็บเอานำไร่นำนาเฮา อันนี้ต้นสโหนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็กลับมาเด้อพี่น้อง กลับมาอยู่บ้านเฮาพี้ละ บ้านเฮามันบ่ได้เลวร้ายที่คิดดอกครับ หาเงินหาทองมาแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเฮา เนี่ยครับ ทางนี้ก็น้ำแห้งบ่ได้เข้าเลยครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางพี้ครับ นี่แหละครับชีวิตบ้านๆบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้บ่แม่นทุ่งนาผมเลยครับพี่น้องนี่ มาหาเลาะเบิ่งที่นาบ้านไกลเรือนเคียง ขาทั้งขาธงเพิ่นทั้งแบบยามฝนตกมาแห้งน้ำมันจะท่วมครับ เนี่ย ตรงนี้ก็มีบัวครับ มื้อนี้ผมว่าสิมาเก็บบัวพี่น้อง ผมว่าสิมาเอาบัวไปปลูก แต่ว่าผมถ่า ผมก็เลยนั่งถ่าให้มันบานซะก่อนครับ เพราะว่าบัวนี่มันสิบานช่วงแดดออกแม่นบ่พี่น้อง เป็นมันเป็นบัวขาวบัวธรรมชาตินี่ครับ ผมเมื่อนั้นผมขับรถผ่านมา ผมก็เลยอยากได้มัน ว่าสิไปปลูกอยู่นาเจ้าของนะพี่น้อง มันคือสิงามดีนะครับ แสงแดดก็เริ่มออกมาแล้วครับมื้อนี้อากาศดีแล้วพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าแจ้ง เบิ่งคือสิบ่มีฝนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ท้องฟ้าแจ้งจางปางขี้เมฆขี้ฟ้าเนาะครับ มันก็ มันก็มีแค่นี้แหละครับคนเฮาพี่น้องเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง ก็อยาก หวนกลับมาใช้ชีวิตแบบ สมถะ แบบบ่ต้องเร่งรีบนะครับพี่น้อง ก็คือผมล่ะหลายๆคนอาจจะเป็นคือผมเพราะว่า ช่วงเขาวัยกลางคนเนาะครับอายุห้าสิบปีแล้วจังซี้ เมื่อก่อนก็เคยใช้ชีวิตแบบโลดโผนคักอยู่เด้ครับผมก็ได้ หลงผิดหลงหยังกันหลายๆอย่างพวกสิเว้าสู่ฟังพี่น้องตอนสมัยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ การพนันขันต่อนี่ ผมเอาทุกอย่างเลยพี่น้องเล่นไพ่ เล่นบอลมันบ่ดีเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปหาเฮ็ดอันนี้มาเว้า อันความบ่ดีของเจ้าของสมัยตะกี้เนาะหลง ดีหลงผิดหลงทางมา เล่นไพ่นี่จนซอดแจ้งกักเด้อพี่น้องเล่นไพ่เล่นบอล นะครับ ผมติดการพนันเด้อพี่น้องสมัยตะกี้นั่นแต่ว่าผมกลับลำท่าน ผมกลับลั่นท่านผมก็ ก็เลยมาเริ่มใหม่ นี่ครับ ถ้าผู้ใดก็ หาไปเฮ็ด งาน เก็บเงินเก็บทองนะพี่น้องอย่าอย่าหลงละเรื่องอย่าเล่นการพนันขันต่อคือผมสมัยตะกี้ เก็บเงินแล้วก็มาเฮ็ดมาสร้างไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ บนเฮาก็มาอยู่สุดท้ายก็ต้องมาอยู่แบบ แบบสมถะแหละครับพี่น้อง นี่ครับ ผมสิถานะเมือง ถ้านั่งเบิ่งบัวครับเนี่ย เพิ่นก็สิเริ่มบานเริ่มบานออกแล้วครับนี่ ผมงาม เป็นบัวขาวครับพี่น้อง บัวขาวบัวบัวธรรมศาสตร์ กล้องการสิบ่นั่นเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็บ่แม่นมืออาชีพเนาะพี่น้อง บางเทื่อก็ ผมก็เป็น เพิ่งเรียนรู้นะพี่น้องการคือว่าอยากอยากเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังซื่อๆ เพื่อที่สิเอาไว้บันทึกเรื่องราวของเจ้าของนะพี่น้อง บ่แม่นว่า เจตนาอิหยัง แค่อยากเก็บไว้เบิ่ง เนี่ยครับ แต่ผู้ใดเขาหลงเขามาเบิ่งแล้วก็จะฝ่าเบื่อฝ่าหยังก็ได้พี่น้องเด้อ มาเบิ่งแบบนี่แหละทงไฮ่ทงนาแบบวิถีชีวิตบ้านๆเฮา นี่ครับแดดกำลังออกบัวกำลังสิบานได้พี่น้องนี่ ผมมาแต่เช้าเลยพี่น้องผมมานั่งเบิ่งสิมาสูดเอาอากาศบริสุทธิ์ เป็นบัวนาครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดอกสโหนนะครับ ดอกสโหนขึ้นตามธรรมชาติ ผมทานั่นก่อนพี่น้องผมทาให้บัวมันบาน ดอกสโหนก็กำลังสิบาน ถึกแดดครับถ้าแดดออกมันจะเริ่มบานเด้ เอาไปเฮ็ดอันนั้นก็ได้เด้อพี่น้องนี่แซ่บดิ ไอ้หยังก็ไอ้ใส่ไข่เจียวก็แซ่บครับดอกสโหน ใส่ไข่เจียวแล้วก็ผัดน้ำมันหอยนั่นแหละครับ นี่ก็หลายพอสมควรครับ ตรงนี้กับป่าหลายได้อพี่น้องนี่ เป็นยังไงเนาะไปอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้อง สิห่างหายจาก อ่าบรรยากาศจังซี่โดนบ่เนาะ บ่ได้สัมผัสบรรยากาศจังซี่โดนไปเนาะ เก็บผักบุ้งนานี่นะครับ เก็บผักบุ้งนา ลวกกินกับป่นกับแจ่วเฮา นี่ครับ ดอกสโนด้านพุ่นก็หลายคือกัน ถ้ามันบานนี่สิงามเด้พี่น้องนี่ถ้ามันบานนี่คือสีเหลือง ผมมาผมมาเศร้าเกินไปครับผมมาเศร้าโพด พี่จากบ้านนามาห้าหกปี มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง เคยได้ฟังบ่พี่น้อง เพลงสมัยรุ่นเก่าๆ ผมว่าเนื้อหามันดีเด้มันเป็นแบบ บ้านนอกแล้วก็เป็นแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งอีหลีนะครับเข้ากับบรรยากาศดีเด้พี่น้อง ผมคืออยากร้องผมก็ร้องเด้พี่น้องผมอยู่ผู้เดียวผมอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนา บ่มีใครว่าหยัง อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับ อยากฮ้องแห้งๆก็ฮ้อง บ่มีกฎบ่มีระเบียบ บ่คือไปเป็น ลูกจ้างเขาไปเฮ็ดงานเด้ครับ อันนี้ก็สะท้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ครับ ท้องฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้ว สวยอยู่เด้อครับพี่น้อง ท้องฟ้าก็แจ้งออกบรรยากาศดี ผู้ลางคนก็สิว่าเอ้าเป็นบ้าอิหยังมาหาถ่าย แต่นำจั่งซี้บ้านนอก มาให้เบิ่งแต่ว่าซั่น มีผู้ใดเขาถ่ายเขาเฮ็ดเอาลงคลิปกันพี่น้องสิว่า เอามันแล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องเนาะแต่ผู้ใดมักบรรยากาศจั่งซี้ก็ ก็เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ ก็หาเบิ่งแนวใหม่มีช่องช่องทางที่ให้เลือกเยอะแยะไปเนาะพี่น้อง บ่ได้ว่ากัน เนี่ยครับ จักหน่อยผมก็สิทาวบัวครับพี่น้อง เพิ่นว่าเก็บเอาโลดว่าซั่น เพิ่นบ่แพงดอกว่าซั่น เนี่ยบัวกำลังสิกำลังสิบานแล้วพี่น้องผมถ่าจะเข้าก่อน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆสุผู้สุคน พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ